มาต่อกันที่ Facebook ของอดีตสวสมชายแสวงการนะครับท่านโพสต์ข้อความสั้นๆก่อนจะมีบทความยาวนะครับข้อความสั้นๆบอกว่าตบปากทนาย ไอ โอ ถ้าไม่ให้ศาลเกี่ยวข้องกับการบังคับโทษต้องถามว่ากฎหมายให้ศาลออกหมายจำคุกทำไมทำไมไม่ให้ราชทัณฑ์ออกคำสั่งจำคุกผู้ต้องขังซะเองอำนาจราชทัณฑ์ใหญ่เหนือคำพิพากษาศาลฎีกาหรือไงนะครับถัดมาอดีตสวสมชายแสวงการก็ได้โพสต์บทความนะครับด้วยการบอกว่าเป็นความเห็นนักกฎหมายนิรนามท่านหนึ่งเขียนได้ตรงจุดตรงใจตรงข้อกฎหมายและตรงตามข้อเท็จจริงมากๆครับเนื้อความบอกว่าศาลก้าวก่ายราชทัณฑ์นะครับมีเครื่องหมายคำถามเลยต้องเสียงสูงนิดหนึ่งนะครับบอกว่าช่วงนี้ไม่มีข่าวไหนครึกโครมโด่งดังเท่าข่าวศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีคำสั่งนัดไต่สวนข้อเท็จจริงคดีชั้น สิบสี่ ทั้งสื่อกระแสหลักและสื่อออนไลน์ละเลงกันเต็มที่บรรดานักวิชาการนักวิชาเกินนักกฎหมายนักกฎหมู่หลายค่ายหลายสีต่างออกมาแสดงความคิดเห็นกันหลากหลายบางคนเห็นด้วยบางคนก็ไม่เห็นด้วยกับคำสั่งของศาลฎีกาต้นเรื่องมาจากนายชาญชัยอิสระเสนารักษ์อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองให้ไต่สวนว่าราชทัณฑ์ได้ส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาอาการป่วยที่โรงพยาบาลตำรวจชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ศาลฎีกามีคำสั่งว่านายชาญชัยผู้ร้องนั้นไม่ใช่คู่ความและไม่มีส่วนได้ส่วนเสียในคดีจึงไม่มีสิทธิ์ยื่นคำร้องแต่เมื่อความปรากฏต่อศาลว่าอาจมีการบังคับตามคำพิพากษาที่ไม่เป็นไปตามหมายจำคุกเมื่อคดีถึงที่สุดของศาลนี้ศาลย่อมมีอำนาจไต่สวนและมีคำสั่งตามที่เห็นสมควรจึงเห็นสมควรส่งสำเนาคำร้องให้โจทก์และจำเลยในคดีหมายเลขแดงที่อมสี่ทับสองห้าห้าหนึ่งจำเลยที่หนึ่งในคดีหมายเลขแดงที่สิบทับสองห้าห้าสองและจำเลยในคดีหมายเลขแดงที่อมห้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดของศาลนี้แล้วให้โจทก์และจำเลยดังกล่าวแจ้งต่อศาลว่ามีข้อเท็จจริงตามที่กล่าวอ้างในคำร้องหรือไม่อย่างไรกับสำเนาคำร้องให้ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครอธิบดีกรมราชทัณฑ์และนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจเพื่อให้ชี้แจงข้อเท็จจริงประกอบการพิจารณาของศาลว่าการดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการบังคับโทษจำคุกแก่จำเลยเป็นไปตามหมายจำคุกเมื่อคดีถึงที่สุดของศาลหรือไม่อย่างไร ศาลฎีกานั้นเคยยกคำร้องของนายชาญชัยมาแล้วสองครั้งด้วยเหตุผลเดิมคือนายชาญชัยไม่ใช่คู่ความและไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียในคดีจึงไม่มีสิทธิ์ยื่นคำร้องแต่ครั้งที่สามจากการประชุมผู้พิพากษาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเสียงส่วนใหญ่เห็นว่านายชาญชัยไม่มีสิทธิ์ยื่นคำร้องแต่เมื่อความปรากฏขึ้นตามคำร้องของนายชาญชัยศาลฎีกาจึงมีคำสั่งตั้งผู้พิพากษาศาลฎีกาห้าท่านเป็นองค์คณะไต่สวนข้อเท็จจริงว่าได้มีการบังคับตามหมายจำคุกหรือไม่ ปัญหาถกเถียงกันมีหลายประเด็นครับแต่ประเด็นสำคัญที่สุดก็คือศาลฎีกาใช้อำนาจอะไรในการไต่สวนข้อเท็จจริงคดีนี้แม้ว่าประชาชนสื่อมวลชนและนักวิชาการทั้งหลายส่วนใหญ่นั้นจะเห็นว่าศาลฎีกามีอำนาจสั่งไต่สวนคดีนี้ได้แต่ก็มีนักวิชาการบางคนนะครับที่โต้แย้งเสียงแข็งเลยว่าหลังจากพิพากษาคดีเสร็จสิ้นแล้วศาลก็หมดอำนาจอย่างสิ้นเชิงเป็นอำนาจหน้าที่ของฝ่ายบริหารก็คือราชทัณฑ์ฝ่ายเดียวที่จะดำเนินการบังคับโทษหรือบริหารโทษต่อไปนักวิชาการบางคนก็สุดโต่งขนาดหนักถึงกับพูดว่าหลังเสร็จสิ้นคำพิพากษาแล้วฝ่ายบริหารจะปู้ยี่ปู้ยำคดีอย่างไรก็มีสิทธิ์ทำได้โดยชอบศาลไม่มีอำนาจเข้าไปยุ่งเกี่ยวแทรกแซงอีกแล้วถ้าฝ่ายบริหารทำผิดฝ่าฝืนกฎหมายอย่างไรก็เป็นหน้าที่ของสภาที่จะเข้ามาดำเนินการสอบฝ่ายบริหารไม่ใช่หน้าที่ของศาล ฟังดูก็มีเหตุผลเพราะเป็นเรื่องของการแบ่งแยกอำนาจสามฝ่ายคือบริหารตุลาการและนิติบัญญัติตามระบอบประชาธิปไตยเป็นการดุลอำนาจกันระหว่างฝ่ายบริหารกับฝ่ายตุลาการแต่เมื่อพิจารณากฎหมายที่บัญญัติไว้การบังคับโทษตามคำพิพากษาเป็นอำนาจหน้าที่ของฝ่ายบริหารก็จริงแต่ไม่ได้เป็นอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดกฎหมายยังให้อำนาจศาลเข้าไปเกี่ยวข้องกับการบังคับโทษได้ด้วยกฎหมายที่บัญญัติไว้ชัดเจนที่สุดคืออะไรครับคือพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อยู่ในหมวดที่ เจ็ด การบังคับคดีอยู่ในมาตรา หกสิบห้า ซึ่งบัญญัติไว้ว่าการบังคับคดีให้เป็นไปตามคำพิพากษาหรือคำสั่งในคดีให้เป็นไปตามข้อกำหนดของประธานศาลฎีกาคำพิพากษาหรือคำสั่งในการบังคับคดีตามวรรคหนึ่งให้เป็นที่สุด กฎหมายมาตรานี้รับรองอำนาจในชั้นบังคับคดีของศาลฎีกาไว้ชัดแจ้งเถียงไม่ได้โดยให้ประธานศาลฎีกามีอำนาจออกข้อกำหนดเกี่ยวกับการบังคับคดีได้ ข้อกำหนดเกี่ยวกับการบังคับคดีของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในข้อ หกสิบเอ็ด วรรคสอง ได้กำหนดไว้แล้วครับกำหนดว่าเมื่อคดีถึงที่สุดแล้วให้ผู้พิพากษาประจำแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในศาลฎีกาสามคนมีอำนาจออกกฎหมายหรือคำสั่งใดๆก็ตามที่เห็นสมควรเพื่อบังคับให้เป็นไปตามคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลชัดไหมครับขอย้ำอีกทีเมื่อคดีถึงที่สุดแล้วให้ผู้พิพากษาศาลฎีกาสามคนมีอำนาจออกหมายหรือคำสั่งใดๆเพื่อบังคับให้เป็นไปตามคำพิพากษาหรือคำสั่งถ้ายังไม่ชัดลองดูอีกข้อหนึ่งคือข้อ หกสิบสอง ข้อ หกสิบสอง กำหนดว่าเมื่อบุคคลภายนอกยื่นคำร้องขอต่อศาลในชั้นบังคับคดีให้ผู้พิพากษาประจำแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในศาลฎีกาอย่างน้อยสามคนเป็นองค์คณะพิจารณาชี้ขาดคำร้องหรือคำขอดังกล่าว สั้นๆง่ายๆเมื่อมีคนมาร้องขอในชั้นบังคับคดีให้ผู้พิพากษาศาลฎีกาอย่างน้อยสามคนเป็นองค์คณะพิจารณาชี้ขาดคำร้องคุณชาญชัยมาร้องว่าการส่งตัวผู้ต้องขังไปนอนชั้นสิบสี่โรงพยาบาลเป็นการบังคับคดีที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายน่าจะอาศัยข้อกำหนดข้อหกสิบสองนี้ศาลฎีกาไม่รับคำร้องเพราะคุณชาญชัยไม่มีส่วนได้ส่วนเสียในคดีแต่เมื่อความปรากฏขึ้นต่อศาลจากคำร้องดังกล่าวศาลฎีกาจึงตั้งองค์คณะห้าคนให้ดำเนินการไต่สวนข้อเท็จจริงคดีชั้นสิบสี่จึงเป็นการใช้อำนาจตามข้อกำหนดของประธานศาลฎีกาในข้อหกสิบเอ็ดวรรคสองและข้อหกสิบสองซึ่งออกตามความในมาตราหกสิบห้าแห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการดำเนินคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองปีหกสิบคำสั่งของศาลฎีกาจึงมีกฎหมายรองรับโดยชอบถูกต้องและสมบูรณ์คนที่เคยสงสัยตั้งคำถามว่าศาลเอาอำนาจอะไรมาออกคำสั่งคงได้คำตอบแล้วใช่ไหมครับ นี่ก็ตอนนี้ส่งกันในไลน์สะพัดมากเลยครับสำหรับบทความนี้ที่ยืนยันว่าศาลมีอำนาจที่จะไต่สวนเรื่องนี้ครับ